เนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพอง ฉันมองอยู่ยิ้มเป็นในใน
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง
ฉันไม่มองน้องก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวมันจ้อง
แม่เมฆมาทับดับแล้วดวงดาราขอหอมหน่อย เลี้ยว เลี้ยวมอง
โอ้ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โอ้อย่าลองอย่าเลี้ยวน้องเราเรา
น้องน้อง เต้นสิเต้นสิ เดี๋ยวกูร้องเอง น้ำอายไปทำไมหันมา
หันมาไกลๆ
สิจะอายไปไหนกัน
เอ้ยไม่เอาเอ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้อยพระจันทร์ดูสิกัน มอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพังแน่ท่านมองทำยั่วยิ้มเป็นในใน แล้วฉันไม่มอง
ไม่มองน้องก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องอะไร
อายแก่ใจเห็นดาวมันจ้อง
แม่ไม่มาทับดับแล้วดวงดาราขอหอมหน่อยควันตา
หอมหอมสิ อ้าวอุ้ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โอ้อย่าลองติดทำ ลองดูเรา ขอบคุณครับ
เพลงเดียวพอ
โอ้อย่าเพิ่งไปนะครับ แขกเพิ่นสงสัยว่าจะมาจูบเย้ยแขกแตกอะ <laughs> ลองเรามาหอมแก้มกันก็จะสาธิตกันหอมแก้มนิ่มๆอ่าตากล้องพร้อม หนึ่งสองสามจุ๊บเบาๆอ่า ตัดตากันพ่องเดี๋ยวขาดทุนเอาเจ้าสาวจุ๊บพ่องนี่เบาๆว้าย <laughs> โอเคครับขอบคุณจันนักนะน้องโจน้องปุยไฟโอ้โห สุดยอด